ข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติ นะครับหนึ่ง ให้นำนโยบายการศึกษาของรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการศึกษาไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม นะครับโดยท่านต้องไปทำ action plan นะครับในแต่ละหน่วยงานในแต่ละแท่งงานนะครับไม่ว่าระดับ ข้างบนกระทรวงหรือระดับผู้ปฏิบัติต่างๆนะครับอยากให้ไปทำใน action plan ในการดำเนินการ นะครับสองนะครับในการทำงาน ให้ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานและดำเนินการป้องกันและปราบปรามทุจริตอย่างเคร่งครัด เช่นการสอบการบรรจุการแต่งตั้งโยกย้าย ห้ามซื้อขายตำแหน่ง ห้ามทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ชุดนักเรียนและอาหารกลางวัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นอกจากไม่ทุจริตแล้วนะครับต้องทำให้มันมีคุณภาพด้วย จึงก็จะขอเน้นย้ำนะครับแล้วเราอยากเห็นในข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆนะครับที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับก็คงอย่างเช่น การสอบที่สระแก้ว นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการโดยใช้หลักธรรมาภิบาลก็คือ โปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับมาเป็นการดำเนินการนะครับ แล้วก็ท่านคงเห็นอยู่แล้วนะครับในการดำเนินงานของรัฐบาลที่ผ่านมาที่เกิดอุบัติเหตุ นะครับก็เกิดจากเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นอยากฝากทุกๆท่านด้วยนะครับในการดำเนินการ ในการดำเนินการคุณธรรมนะครับในปีที่ผ่านต่อไปนี้นะครับ ผมไม่อยากเห็นภาพนะครับที่ผู้บริหาร สถานศึกษานะครับในวันทำงานแล้วไป ออกกำลังกายที่สนามกอล์ฟแล้วก็ไปถือขวดเบียร์ขวดเหล้าอะไรพวกนี้ผมไม่อยากเห็นนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับอันนี้คือเรื่องคุณธรรมและจริยธรรม ที่ผู้บริหารทุกภาคส่วนจะต้องยึดถือและปฏิบัติ ในเวลาราชการนะครับท่านจะต้องไม่ทำอะไรที่ ไม่ถูกต้อง นะครับท่านจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับ เด็กๆและเยาวชนในการที่ดำเนินการต่อไป สาม ให้น้อมนำปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่ง เราก็ดำเนินการอยู่แล้วเขาขอเน้นย้ำอีกที สี่ ให้ร่วมกันปลูกฝังการรักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด ท่านคงจะเห็นแล้วนะครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม นะครับที่มาก็คือ ผมให้คำศัพท์ของผมก็คือน้ำไม่มีป่าไหลหลาก นะครับก็คือมันนำทั้งดินและโคลนเข้ามาสู่เพราะฉะนั้นพวกเราช่วยกันในการปลูกฝัง ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ฟื้นฟูป่าหรือสิ่งอะไรต่างๆที่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับเราต้องช่วยกัน นะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วที่มุ่งสู่ใช้พลังงานสะอาดเราก็มีการตั้งคณะทำงานที่ผ่านมาอยู่แล้ว นะครับในการที่นำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการทำงานนะครับเราต้องช่วยกัน นะครับซึ่งต่อไปในอนาคต นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ต่อไปนี้จะส่งออกไม่ได้เลย นะครับ ถ้า ต่อไปเนี่ยถ้าประเทศไหนที่ไม่มี การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง พลังงานสะอาดในการดำเนินการนะครับก็จะถูกในการกีดกันทางการค้า ห้า นะครับก็คือส่งเสริมการอ่านและคิดวิเคราะห์อย่างเป็นกระบวนการ นะครับ ที่ผ่านมาผมอาจจะเป็นเรื่องการอ่านอย่างเดียวนะครับ ตอนนั้นอ่านอย่างเดียวไม่พอนะครับ อ่านแล้วต้องคิดวิเคราะห์ด้วย ท่านจะต้อง ปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชน โดยมิติของเราก็คงจะเริ่มจากผู้บริหารและครูต้องเป็นต้นแบบนะครับ ก็อยากขอร้องพวกเรา นะครับ ในการที่ดำเนินการทำอย่างไรนะครับ ปัญหาที่เราเห็น นะครับ ปัจจุบันก็คือ เด็ก และเยาวชนปัจจุบันนะครับ การอ่านและคิดวิเคราะห์ น้อยลงไปนะครับทำให้การดำเนินการต่างๆ ในการศึกษาด้อยลงไปนะครับ ในการดำเนินงานซึ่งเราจะต้องดำเนินการ หกนะครับก็คือการลงพื้นที่ตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม นะครับ ให้ดำเนินการอย่างเรียบง่าย โดยเฉพาะผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ที่จะมาร่วม รับการตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม โดยให้มีการดำเนินการอย่างเรียบง่ายและประหยัด เช่น ไม่ต้องผูกผ้า ไม่ต้องติดป้ายต้อนรับ ไม่มีของที่ระลึกหรือของฝากใดๆทั้งสิ้น นะครับ อันนี้ก็ขอเน้นย้ำนะครับ